สวัสดีครับ ปุ๊ก ป๋อง channel ครับ คลิปนี้พาเพื่อนๆมาดู ดอกกล้วยไม้ ชื่อว่า เอื้องสายล่องแล่งครับ หรือว่า เอื้องสายเชียงใหม่ครับ นี่ผมก็ มีเพื่อนอยู่ที่เชียงรายครับ เข้ามาฝากครับ เนี่ยครับสีขาวอมชมพูครับผม ดอกนี้มีกลิ่นหอมด้วยนะครับ เอื้องสายเชียงใหม่ครับแต่ได้มาจากเชียงราย หรือว่าเอื้องสายล่องแล่งครับ สีขาวอมชมพูนิดๆครับ ส่วนการดูแลก็คงไม่ยากครับผม ผมเอามามัดไว้กับตอครับ ตอไม้ครับผม เดี๋ยวมีตุมๆยังไม่บานก็มีครับ เหมือนกำมะหยี่ครับผม เหมือนสายน้ำผึ้งลาวครับสายน้ำผึ้งลาวก็เหมือนกำมะหยี่เหมือนกันครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับผม ชมภาพไปเรื่อยๆครับ ดูความสวยงามครับของดอกไม้ อันนี้ดอกกุไม้ป่าแท้ๆเลยครับ ไม่ได้ผสม ต้องขอขอบคุณ เพื่อนที่เอามาฝากนะครับจากเชียงราย อันนี้คือเอื้องสายเชียงใหม่ครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูดอกตูมๆครับ พาเพื่อนๆมาดู ที่ยังไม่บานครับ ตูมๆเนี่ยครับ แหมถ้าบานพร้อมกันนะเป็นโอ้ยังสวยเลยครับ ยังเล็กๆอยู่ครับ อาจจะมัวๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวปรับกล้องก่อน ไม่ชัด นี่ครับ เป็นสายเลยครับ เนี่ยครับ นี่ครับ ตูมๆครับ เขียวๆเนี่ยครับ ต้องอาศัยเวลาอีกนานเหมือนกันครับ กว่าจะบาน เนี่ยครับ นี่คือต้นใหม่ครับ เอาไว้ปีหน้าครับผม ปีหน้าครับ ถึงจะเห็นดอก กลับมาที่ดอกครับ อันนี้เอื้องสายล่องแล่งหรือเอื้องสายเชียงใหม่ครับ จบคลิปเพียงแค่นี้ครับผม กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบก็ ติดตามกันไปเรื่อยๆครับผม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะ โชคดีมีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับ ปุ๊กป๋อง channel สวัสดีครับ บ๊ายบาย อยากให้ดูชวนชมนิดนึง อันนี้ผมปลูกเองครับ สีเหลือง ตูมๆก็มีครับยังไม่บาน สวยไหมครับท่านผู้ชม